นุ๊กซี่-อัญพัชญ์ใจสู้เกินร้อย โพสต์ภาพซ้อมใส่วิก หลังหมอบอกว่าทำคีโมครั้งนี้ผมร่วงแน่นอน เรียกได้ว่ากำลังใจเกินร้อยจริงๆสำหรับนุ๊กซี่-อัญพัชญ์ วัฒนาตันติรัตน์แฟนสาวสุดเซ็กซี่ของร็อกสตาร์หัวดำบูแบล็คเฮดเมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรม @นุกซี่โพสต์ข้อความอัปเดต plan การรักษาโรคมะเร็งเต้านม โดยนุ๊กซี่-อัญพัชญ์เผยว่าการรักษาครั้งนี้จะเป็นการทำคีโม ตามขั้นตอนที่แพทย์ได้กำหนดไว้ ซึ่งจะส่งผลให้เธอมีอาการผมร่วงตามมาในภายหลัง พร้อมกันนั้นเจ้าตัวยังได้แนบภาพถ่ายขณะใส่วิกผมสไตล์แอ๊บแบ๊วซึ่งเธอเผยว่าเป็นวิกที่ได้สั่งเตรียมเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ก่อนจะทิ้งท้ายฝากถึงแฟนๆที่ติดตามข่าวไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเธอเองก็พร้อมสู้เต็มที่สุดๆเช่นกัน ซ้อมใส่วิกก่อน สรุปคือคีโมเป็นวันพรุ่งนี้ 8 โมงครึ่งหมอบอกผมร่วงแน่นอน รีบสั่งวิกมาเตรียม เราต้องแบ๊วกรุบ ถึงแม้จะป่วยแค่ไหนอีอีใครอยากใส่วิกเป็นเพื่อนกันก็ไปสั่งได้นะคะ นุกสไลด์หน้าม้าให้บางๆ มันจะดูเป็นผมจริงขึ้น ใส่หมวกปิดรอยแสกวิกนิดหน่อยอ๋อแล้วนุกก็จำเป็นต้องใส่บราแบบเสื้อในแทน การแปะบราปีกนกแบบเดิมๆ นุกพร้อมมากสู้มาก ทุกคนไม่ต้องห่วง ไว้จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะคะ รักทุกคนรู้ว่าห่วง อ่ะ ลุย ขอขอบคุณภาพนุ๊กซี่-อัญพัชญ์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ